ทำอย่างนี้พี่ไม่ขาดทุนเหรอครับ
เออขาดทุนคือกำไรนะ สนใจตัวไหนดีน้อง อ๋อ นี่ไหม พี่แนะนำ iPad Gen หก รุ่นเนี้ย เด็กๆเขาฮิตกัน ใช้ทำงานก็ได้ เล่นเกมก็ได้ ดูหนังฟังเพลง ให้ราคาพิเศษเลยถ้าน้องสนใจอ่ะ หรือว่าเอาตัวท็อปก็ได้นะน้อง เนี่ย iPhone เอ็กซ์ เอส โอ้ยดีใช้งานเรื่อยๆ นี่ไง วันพัดก็ดีน้อง เล่นเกมไม่มีสะดุด อ๋อ แล้วตัวเนี้ยมาใหม่เลย เนี่ยสนใจไหมล่ะ
อืมเออโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ฟูจิสึน่ะเหรอ ห้าพันเอง เนี่ยพี่ให้ราคาพิเศษเลยนะน้อง กันเองสุดๆ ห้าพันเนี่ย
ห้าพันเลยเหรอครับทำไมแพงจังอะครับ
ไม่แพงเลยน้องรุ่นเนี้ย ฟูจิสึ เอ ห้าเจ็ดสี่ Core ไอ ห้า ทำงานก็ดีเล่นเกมก็ลื่น รุ่นเนี้ยพี่บอกเลยสเปคคุ้ม ทำงานได้ยาวอีก สองสาม ปีเลยนะ ลูกค้าคนเดิมอ่ะเขาใช้ไม่ถึง สาม เดือนเอง เนี่ย
อืม
พี่ลดให้สุดๆแล้วสเปคอย่างเงี้ย
เหรอครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้วันหลังผมมาซื้อก็ได้ครับ
อุ้ยน้องรีบตัดสินใจซื้อนะ ของร้านพี่อะสภาพเหมือนมือหนึ่งเลย เนี่ยเห็นไหมดูสิ เออ แล้วถ้าคนอื่นซื้อไปอะน้องอย่ามาเสียใจทีหลังนะ
ครับ อย่างนั้นผมไปก่อนนะครับ
จ้า มองทำไมอ่ะ มองแล้วก็ไม่ซื้อ โอ้ยจริงๆเลยพ่อหนุ่มคนเนี้ย ดูอย่างเดียวดูอยู่นั่นแหละ ซื้อก็ไม่ซื้อ โน้ตบุ๊กฉันช้ำหมดแล้วเนี่ย โอ้ แล้วเมื่อไหร่ลูกค้าจะมาซื้อเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ จ้า อ้าว
เออ
นี่ใช่คนที่มาดูร้านพี่บ่อยๆปะเนี่ย
ใช่ครับเออพี่ครับ โน้ตบุ๊กเครื่องดำที่ห้าพันนี้ไม่อยู่แล้วเหรอครับ
โอ้ย ก็เมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งซื้อไป เอางี้ไหม เนี่ย พี่มีโน้ตบุ๊กตัวใหม่ เนี่ย Acer Swift สาม Core ไอ ห้า นะ แรงกว่าเครื่องที่น้องดูไว้อีก หน้าจอ Full เอช ดี อีก เนี่ยนะ เครื่องบางเฉียบพกพาสะดวก เล่นเกมก็ลื่นลื่น ดูหนังก็สนุก
อืมแล้วราคามันเท่าไหร่อะพี่
เนี่ย พี่ลดให้พิเศษเลย เหลือ หกพันห้าร้อย แล้วกันจ้ะ
อุ้ย พอดีผมมีเงินแค่ห้าพันนะพี่ เดี๋ยวเอาไว้เดือนหน้าผมมาซื้อได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง ส่วนต่างน้องก็มาผ่อนที่พี่ได้นะ จ่าย ห้าพัน มาก่อนก็ได้พี่ไม่ว่า
อืม ผมยังไม่อยากเป็นหนี้ครับกลัวแบบจะจ่ายไม่ไหว เดี๋ยวผมขอไว้เดือนหน้าได้ไหมครับพี่
แล้วนี่ซื้อไปใช้เองเหรอ
เปล่าครับผมว่าจะซื้อไปให้น้องเรียนออนไลน์ครับพอดีผมมีมือถือแค่เครื่องเดียวเวลาออกมาก็ต้องเอามาทำงานด้วย ก็เลยว่าจะซื้อไปให้น้องเรียนออนไลน์ครับ
เออ งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่ลดให้เลย เหลือห้าพันถ้วน
เฮ้ยมันจะดีเหรอครับพี่ทำอย่างนี้พี่ไม่ขาดทุนเหรอครับ
เออ ขาดทุนคือกำไรน่ะ
เจ๊ ตีราคาโน้ตบุ๊กให้หน่อยดิ
เอามาดูดิ
ของผม Acer Swift สามเนี่ย Core ไอ ห้า ด้วย
ไอห้าเหรอ
เจ๊ให้ได้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าพันแล้วกัน
ห้าพันเองเหรอ ขอเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน
เครื่องมีตำหนิอ่ะ อ่ะ สักห้าพันห้าแล้วกัน
เออห้าพันห้าก็ห้าพันห้า
เออ
เออพี่พูดอะไรนะครับ
อ๋อ พี่อยากกินลำไยจ้ะ
อ๋อครับครับ
อ่ะ
สรุปห้าพันนะครับพี่
อืม ห้าพัน
ครับ
มา แถมกระเป๋าให้ด้วยนะ เนี่ย อุปกรณ์ก็มีอยู่ในนี้ครบหมดละ ใส่ทรงใส่ชาร์จเนี่ย
ครับ เอาครับพี่ห้าพัน
ถือดีๆแล้วกัน
ครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับพี่ผมไปก่อนนะครับ
จ้า
ไฟ
ครับ
พี่มีอะไรมาให้อ่ะ
อะไรเหรอครับพี่
โน้ตบุ๊กไง เนี่ยไฟอ่ะจะได้เรียนออนไลน์กับเพื่อนๆแล้วนะ
ขอบคุณครับ แต่ว่าพี่ไม่ต้องลำบากก็ได้นะครับ ผมไปเอาใบงานที่โรงเรียนกลับมาทำที่บ้านก็ได้ครับ
เฮ้ยไม่เป็นไร พี่อุตส่าห์ตั้งใจซื้อมาให้เลยนะ
ขอบคุณครับพี่หนึ่ง แล้วเราไม่มีอินเทอร์เน็ตกันนะครับ
อืม เนี่ยพี่เอามาละ อ่ะ รหัสอยู่นี่
ขอบคุณครับ พี่แต่ว่าพี่ไปเอาอินเทอร์เน็ตจากไหนมาล่ะครับ
โอ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องรู้หรอกพี่มีวิธีของพี่น่ะ เออนี่คุณอยู่ห้องสองศูนย์สี่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออผมขอรหัส Wi-Fi ห้องคุณหน่อยได้ไหมครับ
มาขอกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ
พอดีว่าช่วงกลางวันผมต้องออกไปขับแก๊ปนะครับและน้องผมจะต้องเรียนออนไลน์แกไม่มีเน็ตอะครับ
อืม แต่ว่าเดือนนึงอ่ะฉันต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตหกร้อยกว่าบาทเลยนะ
อืมอย่างนั้นเดี๋ยวผมช่วยออกครึ่งหนึ่งได้ไหมครับ
อืมก็ได้พอดีฉันก็ชอบส่งเสริมการศึกษาเด็กอะนะ งั้นคุณก็จ่ายแค่สามร้อยก็พอ
ยังไงขอบคุณมากเลยครับ
โอเคไม่เป็นไร
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยว อันนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสเข้า
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมขอถ่ายไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
โอเคอย่างนั้นตั้งใจทำการบ้านไปนะ
ครับ